สวัสดีค่ะ วันนี้มาต่อ อี พี สองแล้วนะคะกำลังเดินไปตู้เย็น ถึงห้องครัวแล้วมาเปิด เปิดเลย นี่นะคะเสีย
มาดูกันนะคะ
นี่ มาบีบกัน
หืมแข็งมากดูนะทุกคน เสียงคือนี่มาก ดูนะ โอ้โห เดี๋ยวไปดูอันที่เร็วกว่า หืมแล้วคือว่าแข็งเกิน อันเก่าไปไหน เออ อันเก่าอยู่นี่ นี่นะคะ อันนี้อันเก่า อันนี้อันใหม่ เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะ อันนี้นะคะ ให้แปดเต็มสิบแล้วกัน มันก็พอสโลว์อยู่แต่ว่ามันแข็งเกินไปแต่เนี่ยเขาให้สิบเลย มันเนื้อนุ่มๆ อันนี้เนื้อแข็งมาก บ๊ายบายนะคะ